เอาละครับ สวัสดีกับผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะมาอยู่กับเราใน Fight of Character นะฮะในตัวละครโคตรพิเศษเลยนะฮะ ดังมากๆเลยนะ ช่วงนี้ คือ แอสตาจาก Black Clover นั่นเอง
クローバーのさんまいの葉には、それぞれ誠実、希望、愛が秘められている。よんまいめの葉には幸運が宿る。
โอ้ ฮ่าฮ่า
ごまいめに悪魔が住む。
โอ้โห เป็น damage ด้วยว่ะเย็ดเคไอ้ที่เกิดมาตายเลย อิโนสุเกะใช่ป่ะ ชื่อมัน อ่า ผมจำชื่อไม่ได้ อ่า ปรับลงไปร้อยห้าสิบแล้วกันนะ อ่า เออ ผมให้ดูโมเดลชัดๆดีกว่า โมเดลนี่ ไฟล์ใหญ่มากเลยนะ ขนาดไฟล์มันอะ ใหญ่จัดเลย อ่า เป็นคนรัสเซียนะฮะ แกะมามั้ง เป็นโมเดลของ อ่า Jump Force นะ เท่าที่ผม ดูดูนะ ฟันทีนี่ ร่างขาด <laughs> ที่ส่งอะไร ลองไปดู skill Q ดู เป็นภาษาเกาหลี โอ้ โหเราฟันแรงกว่า skill สองติดตัวนะครับ โอ้ skill มันก็นี่นะ เนี่ยตัวมันก็ตีตัวมันก็โหดกันนะเนี่ย skill นี้แบบ ไม่ cooldown นะ ลองไปตี golem ดู ดูดิมันจะเข้าเยอะไหมตี golem ไม่ต้องห่วง damage สามร้อยหมดอยู่แล้วเข้าอยู่แล้ว แต่มังกรนะสิจะไหวไหม เนี่ยแรงใช้ได้เลย จะ ถึกด้วยนะ ไปเวลสิบนะครับจะมี skill อีก skill หนึ่ง เอ่อเวลสิบเวลสิบ ผมใช้โปรแกรมคีรัสใหม่ไม่ถนัดเลยว่ะ ดูนะเวลาผมกด Q นะ เวลาผมกด Q เนี่ย มันจะเหมือนเมาส์แบบมันจะลากไปกด มันจะลากกดอย่างเงี้ยนะ มันไม่เหมือนอันเก่าอะ อันเก่าของผมมันมีปัญหาพอใช้ไปปุ๊บมันกระตุกว่ะ <laughs> ไม่รู้เป็นไร อ่ามาละ skill E อะไรวะ เดินเดินลงมาละจับมัน ว้าว Black Hurricane เสียงดังๆนะ จะได้ยินชัดๆ โอ้มันหลบได้วะโอ้โห มัน skill มันไม่ไม่ไม่ cooldown ไง Black Hurricane เชดฟาร์มได้ปะ <coughs> เอ็กซ์ คิว อาร์ นะ คิว อาร์ โอ้วิ่งมามีออร่าด้วย เฮ้ยมี skill อีกโห ดูโอ้โคตรเท่ skill T อะไรวะ เชด อ๋อแต่มันไม่มีเอฟเฟกต์อ่าพื้นแตกว่ะ น่าจะมีเอฟเฟกต์พื้นแตกนะมันจะมันจะโอเคมากเลยผมว่านะ อาส กิมมัว หนังสือสีดำ สีดำโอ้เท่ status <laughs> status อย่าง over เลย ใช้ Black Hurricane เนี่ยที่ skill นี้มีเอฟเฟกต์พื้นแตกนะ โอ้ ตีมังกรสบายเดี๋ยวเรารอ โอ้ที่คอนก็มี ลองกดใช้ อาร์ มาดิ อ๋อ โมเดลมันตัวเล็กไปป่าว <laughs> ก็เอสตามันตัวเล็กอะนะ โอ้โห ฮอสเอ้าน้องผมหลุดว่ะ <laughs> เป็นไรกันดิอ่ะ เป็นไร อ๋อผมหลุดออกจาก ผมหลุดออกจากทีสกินเองน้องมันก็เลยหลุดนะ ผมเป็นไรไม่รู้อ่ะเวลาเล่นเซิร์ฟคนน้อยแล้วมัน มันหลุดอ่ะเป็นไรไม่รู้ มีเด็กมีเด็ก น้องผมบอกว่าพี่รีคอมดิลง Windows ใหม่หายเลย ผมพูดจริงนะไม่ได้ล้อเล่น <laughs> โอ้ อะไรที่ผมทำมาน่าจะหายหมดอะ Black Hurricane ไม่เป็นไร ก็ เดี๋ยวจบเลยแล้วกัน ซื้ออีกได้ไหมกี่โมง ซื้อได้ปะ โอ้ซื้อได้ปะ status ซื้อไม่ต้องไม่ต้องอัด status เอ้า หาย อะไรวะซื้อใหม่ไม่ต้องวางก็ได้วะซื้ออย่างเดียว ซื้ออย่างเดียว โอ้เดี๋ยวเอาให้มันครบทุกช่องก่อน status บวกหนึ่งหมื่น อ่า Black Hurricane โอ้ติด โอ้ยังอัพได้อีกเหรอวะ เดี๋ยวผมบอกผมพิมพ์บอกน้องก่อนว่าอ่า อ่าโอเคโอเคไปเลยไปเลย ใครมีวิธีแก้เด้งออกจาก ที ซี จี บ่อยๆบอกผมหน่อยนะ ผมย้ายที่พักแล้วมัน พอย้ายมาปุ๊บเป็นมีปัญหาเลยอะหอเนี้ยหอพักเนี้ยที่พักผมอะ
Our forces are under attack.
พิมพ์พิมพ์หาใน Google แล้วนะมันก็ไม่มีวิธีบอกอะ
More gold is required.
เดี๋ยวลอง ฟาร์มอีกหน่อยสัก เวลห้าสิบดูที่เผื่อมันจะมีอะไรพิเศษนะนะ แต่ผมว่าไม่น่ามีหรอกแต่ไม่แน่ไม่แน่ มันต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนทำไมมันอัพได้หลายทีจังวะ ผมว่ามันต้องมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะ สิกที่ Yeah. เจ็ดสี่สิบห้านะ ปัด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  เจ็ดสี่สิบห้า ไอ้นี่ตายแน่นอน เฮลบรอย อัพได้อีกไหม โอ้ยยังอัพได้อีกเหรอวิวห้าสิบห้ายังอัพได้อีกเหรอเฮ้ย อะไรกันเนี่ย เอามามา มามาฟาร์มให้มันเวลห้าสิบห้าเลย ใช่ไหมนี่ <laughs> มันจะมีอะไรพิเศษไหมเนี่ย ฮะไปดิ อ่า อ๋อ เอ้ามันก็อัพไม่ได้แล้วนี่ อะไรวะ <laughs> ตัน ตามไปห้าสิบนะ โอเค ชาเอ้า skill ไม่ตายแต่ตีตาย <laughs> โอเคก็ใครที่ชอบนะก็ กดไลค์กด Subscribe ผมหน่อยนะครับ แบบนี้ผมแจกไม่ได้นะ <laughs> คนเกาหลีเขาไม่ให้แจกนะฮะต้องขออภัยด้วย บ๊ายบาย